แปลงแล้วธรรมดาแล้ว
เบอร์แดงยิงจากมุมไหนมาวะกูนึกบ่ออกเลยวะ เฮ้ยมีเสียงมันยิงเอื้อนะ
ซ้าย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 หลุมหลุมหิน ขวาขวาขวาเขาเนี่ย
เจ็บหลังก็ไม่ไงก็ไม่ไง ตาย
ไอ้
สวย
คนหนึ่งคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซ้ายหนึ่ง
กูหมุนขวา
ซ้ายหนึ่ง
ขวามาขวามา
ขวากันขวากัน
บนนี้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 
ขวาขวาเออหันละ
เจ็บหนึ่ง อีขวาเจ็บ อีเบอร์แดงเนี่ย หลังก้อนหินก้อนนี้ สวย ปั๊มยากำ
หลัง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 
อ๋อไอ้นี่บอกก้อยๆลอยไว้หรอ
โอ้หันวะ
นี่เราวิ่งผ่านไปตะกี้เนี่ยเนี่ยกำลังลัดเนี่ยถ้ามึงขึ้นมาต้องไม่ไงมึงจะหันเลย
เออหลุมนี่หันตะกี้หัวตัวเดียว
นี่วิ่งว่าวิ่งว่ามันกำลังจะตีไอ้ไฟ กูยิงไอ้ไฟ <laughs> โดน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  เอาเลย ตายหนึ่งเออไฟพร้อมสวย
ผมนึก แต่เขาบริบทไอสัตว์ คือเปื่อนอะนะ เอาว่ะชาติว่ะ ใส่มันไม่ได้แล้ววะนุก มีดเพื่อน สวยหนึ่ง ไอ้สัตว์ ใจเย็นนะใจเย็นนะ
แมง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 ตะหลังแมงตะหลัง
เออ
ดักมาตำนี้ก่อน
เอา
มันเห็นเขาก่อน
มาหัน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 
เห็นเห็นเห็น ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายทำหนึ่ง อยู่ไรนี่ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวล็อกตัว
มาเลยมาเลย กินนัดละมันยิงกินนัดละ
ปั๊มละปั๊มละปั๊มละ สวยเพื่อนสวย
อ้าวไอ้เหี้ยหน้า
บ้านขาวบ้านขาวบ้านขาว
หรือหน้ามาแล้ว
เจ็บหนึ่งเจ็บ
ไอ้พวกนี้ นี่นี่ โดนหนึ่ง มีก็ไปแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง มีก็ไปชุบมีก็ไปชุบ